ซูเปอร์ฮีโร่มักจะคอยช่วยเหลือหญิงสาวที่ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากยากเย็นเสมอ แล้วใครกันล่ะที่จะมาช่วยซูเปอร์ฮีโร่ทำงานบ้าน เวลาที่ไม่มีใครต้องการให้ฉันช่วย และฉันก็ไม่ต้องช่วยใคร นี่มันช่างน่าเบื่อจริงๆ เฮ้ย นั่นฉันนี่ ฉันตกเป็นข่าว ศัตรูทั้งหลาย ระวังตัวเอาไว้ให้ดี และนี่ก็คือศัตรูของการมีสุขภาพที่ดี มันฝรั่งทอดกรอบและก็โค้ก สไปเดอร์แมนจะจัดการพวกแกอย่างรวดเร็ว นี่มันฝรั่ง แกจะเป็นรายแรก แกจะต้องโดนจัดการเจ้าแคลอรี่ชั่วร้าย แต่ว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างแฮะ อ๋อ นั่นไง ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย โค้กนี่เอง อีฮีปีเตอร์ แยแมงมุมของเธอเลอะเทอะไปทั่วอีกแล้วเนี่ย ว้าย เสื้อคลุมของฉัน อุ้ย ขอโทษทีที่รักวิเจ้าโคกป้า ฉันมีปัญหาเพราะแกอยู่เรื่อยเลย รอเธออยู่ที่สวนสาธารณะนะ แล้วก็ส่ง ฉันมาแล้ว เร็วจัง อ้าวหวัดดีจ้ะ ฉันอยากจะเจอเธอสุดๆเลยล่ะ ฉันมีความสุขจัง <laughs> ชิวไปให้พ้นนะ แมลงวัน ยายของฉันจะจัดการมันเอง อุ๊ย ขอโทษทีนะ แมรี่เจน ฉันพลาดไปหน่อยนะ <laughs> อี ยายแมงมุม เธอน่าจะระวังให้มากกว่านี้หน่อยนะ ที่รักที่รัก ฉันจะต้องทำยังไงเธอถึงจะหายโกรธแล้วเนี่ย กินส้มสักหน่อยไหมอ่ะ ก็ได้ ขอบคุณนะ ปีเตอร์ ช่วยแกว่งอีกหน่อยได้ไหมโอ้ยนี่มันก็ผ่านไปชั่วโมงนึงแล้วนะ โอเค โอเค ที่รัก โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ว้าย ปีเตอร์ อย่าเร็วนักสิ แมรี่เจน ฉันขอโทษจริงๆ มันเป็นอุบัติเหตุ ทำไมฉันถึงแกว่งเธอเหมือนมนุษย์ทั่วไปไม่ได้นะ แหมฉันมีความสุขจริงๆที่ได้นอนหลับข้างๆซูเปอร์ฮีโร่ สไปเดอร์แมน ฉันจะจูจุ๊บนายแล้วนะ แม่แมงมุม ว้าย เกิดอะไรขึ้น โทษทีนะที่รักที่ฉันทำให้นายตื่นน่ะ ไม่เป็นไร แต่ฉันขอนอนตรงนี้ละกัน สวัสดีตอนบ่ายค่ะ ฉันจะซื้ออันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย ฉันชอบการมาช้อปปิ้งด้วยกันจัง โอ้โห สไปเดอร์แมนนี่นา เฮ้ มานี่เร็ว มานี่เร็ว คุณคือสไปเดอร์แมนใช่ไหม เป็นตัวจริงเสียงจริงใช่ปะ ใช่แล้วละ ผมเองครับ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม คุณครับ คุณครับ ช่วยถ่ายรูปให้ผมกับสไปเดอร์แมนหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ได้ค่ะ ฉันจะพยายามแล้วกัน ขอบคุณมากครับสไปดี้ คุณนี่เจ๋งสุดยอดเลย นั่นสไปเดอร์แมนตัวจริงเลยนะ โอ้ว้าวว้าว เหลือเชื่อจริงๆเลย ขอถ่ายเซลฟี่ด้วยได้ไหมคะ และนี่ก็คือของขวัญสำหรับคุณค่ะ ช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหมคะฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาเลยล่ะ ฉันให้อันนี้กับคุณด้วยค่ะของจากที่ร้านของฉันเองว้าวสไปดี้นี่เท่จริงๆ ว่าแต่ปีเตอร์อยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยฉันอยู่นี่ไงคิดถึงฉันเหรอสวัสดีจ้าที่รักเราไปเดินเล่นกันเถอะเนาะ แหมฉันนี่โชคดีจังสไปเดอร์แมนตัวจริงเสียงจริงเรามาเซลฟี่กันสักหน่อยมะถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ ปีเตอร์
Hey.
Yes ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ใช่ๆเราเจ๋งพอสักทีได้ไหม ทำไมคุณจะต้องโกรธขนาดนี้ด้วย bye bye ทุกคนผมก็รักพวกคุณเหมือนกันครับ ปีเตอร์ฉันชักจะรับไม่ไหวแล้วนะอะไรกันพวกเขาก็แค่เป็นแฟนคลับเองเราจะไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ได้เลยลองใส่เสื้อผ้าปกติสักครั้งได้ไหม โถโถแมรี่เจนเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ปีเตอร์นายใส่ชุดอะไรน่ะก็เสื้อผ้าปกติอย่างที่เธอขอไงเธอไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับชุดสไปเดอร์แมนนี่นา <laughs> ปีเตอร์ฉันจะทำยังไงกับนายดีเนี่ยก็คงต้องทนทนไปแล้วนะ ชีวิตที่สงบนี้ช่างน่าเบื่อสิเหลือเกินฉันต้องการช่วยชีวิตผู้คนโถเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยโนมาสักทีฉันกำลังจะไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้แหละเรามาแล้วจ้าอ้าวหวัดดีสไปดี้อยู่ที่ไหนเนี่ยปล่อยให้พวกหนุ่มๆเขาสนุกสนานกันเถอะนะ กัปตันอเมริกาอ้าวมาแล้วเหรอ หวัดดีสไปดี้ยังจำวิธีการจับมือที่ไม่เหมือนใครของพวกเราได้ไหมก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนี่แน่ เอาขึ้นไปวู้สุดยอดอย่างน้อยๆเราก็ได้อุ่นเครื่องกันหน่อยเนาะเหมือนสมัยก่อนๆนู่นเลยเนาะ ใช่ๆนั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยล่ะไม่เห็นเสมือนตอนนี้เลยนั่นนะสิไม่มีคนชั่วเลยบ้านเมืองก็สงบมากๆเศร้าใจจริงๆเศร้าสุดๆเลยล่ะเพื่อนเอ้ยเฮ้นมๆพวกนายโอเคกันหรือเปล่าโอเคโอเคพวกเราสบายดีแม้พวกผู้ชายนี่อ่อนไหวจริงๆ <laughs> นั่นสิเนาะ สัมผัสที่6ของฉันบอกว่า จะมีอันตรายอยู่ใกล้ๆ เฮ้นี่ปีเตอร์ปาร์เกอร์นายนั่งอยู่เฉยๆอีกแล้วเหรอทำไมฉันจะต้องทำงานบ้านทุกๆอย่างคนเดียวด้วยล่ะเธอหัดล้างจานบ้างสักครั้งก็ได้นะมันยากมากนักหรือไงสำหรับซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ ฉันก็เหนื่อยเป็นนะ โอ้ยแมรี่เจนทำไมจะต้องตะโกนดังขนาดนั้นด้วยเล่า ก็ได้ฉันล้างจานก็ได้ นี่มันอะไรกันเนี่ย มันผิดทุกอย่าง มันมั่วซั่วไปหมดเลยเนี่ยสไปเดอร์แมนเอ้ย ทำแบบนี้ต่างหากเล่า นั่งลงเถอะปีเตอร์แล้วใจเย็นๆนายทำให้หนังหมดสนุกนี่มันไม่ใช่หนังแต่เป็นขยะดูเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ฉันคิดถึงการไล่ล่าคนชั่วจังปีเตอร์รู้สึกเศร้ามากๆโอ้ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะผ้าสีดำและริบบิ้นผ้าซาติน ระวังตัวไว้ให้ดีนะแคทวูแมนกำลังออกล่าเหยื่อแล้ว ช่างเป็นวันที่พิเศษจริงๆมีความสุขกับอากาศบริสุทธิ์สิเจ้าเหมียวเหมียวอ่ะฮ่านี่คือแมวที่ฉันต้องการ ฉันมีแผนละเพื่อนเอ้ย วิ่งแกเป็นอิสระแล้ว ชอบไหมเจ้าเหมียวเหมียวโอ้แย่แล้วสิแมวของฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยแมวของฉันหายไปโอ้อย่านะอย่าขึ้นไปบนต้นไม้ แล้วฉันจะเอาแกลงมายังไงล่ะ ฉันเอื้อมไม่ถึงใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยแมวฉันที วิมีคนเดือดร้อนฉันได้ยินเสียงกรีดร้องน่ะสไปเดอร์แมนกำลังมาช่วยแล้ว ลุย ช่วยด้วยเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองสไปเดอร์แมนแมวของผมมันติดอยู่บนต้นไม้อ่ะไม่ต้องเป็นห่วงไปเดี๋ยวผมจะช่วยมันเองมาลุยเจ้าแมวเหมียวอีกนิดเดียวเองไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวปลอดภัยแล้วนะอันนี้แมวของคุณครับเหมียวน้อยเหมียวเหมียวจะโอเคหรือเปล่าฮะขอบคุณนะครับสไปเดอร์แมนยินดีเสมอครับแต่ผมจะต้องไปช่วยเมืองอื่นแล้วล่ะขอให้โชคดีนะครับสไปดี้ แผนของฉันได้ผล yes ปีเตอร์มีความสุขอีกครั้งแล้ว อยู่ตรงนี้จักรยานของฉันจะปลอดภัย ฉันก็จะใส่กุญแจล็อกเอาไว้ เฮ้ยทีนี้ฉันก็ไปได้แล้วอ๋อฮะใช่แล้วล่ะไปเลยไปเลย ฉันจะได้สะเดาะกุญแจ เร็วเข้าเร็วเข้าเปิดสักทีสิ ทำไมมันถึงเปิดไม่ออกล่ะ เฮ้เฮ้กำลังจะขโมยจักรยานคันนี้เหรอจ๊ะฮะปะช้าหน่อยเธอคิดไปเองทั้งนั้นฉันจะต้องสั่งสอนพ่อหนุ่มคนนี้ซะหน่อยแล้วนี่เขาทำกันแบบนี้นะ ว้าวขอบคุณนะที่ช่วย ยินดีเสมอ โอ้ฉันก็มีจักรยานแบบเดียวกันเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นมันจักรยานของฉันนี่นะช่วยด้วยจักรยานของผมถูกขโมยหยุดเดี๋ยวนี้นะจะวายลอยฉันคือสไปเดอร์แมนแกจะต้องคืนจักรยานนั่นให้เจ้าของครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับทำไมฉันถึงได้โชคร้ายขนาดนี้ถูกขโมยจักรยานไป3คันแล้วนะโอ้จักรยานของฉันนี่ขอบคุณครับสไปเดอร์แมนคุณคือฮีโร่ของผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยินดีที่จะช่วยเหลือคุณเสมอครับเขาได้แสดงฝีมืออีกรอบแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมาก แมรี่เจนเธอจะต้องไม่เชื่อแน่ๆวันนี้สุดยอดจริงๆ เหมือนสมัยก่อนนู่นเลยแน่ ผู้คนมากมายต้องการให้ฉันช่วยฉันเลยมีความสุขจริงๆฉันก็ดีใจค่ะที่คุณมีความสุขที่รักขาฉันจะต้องไปดูแลเมืองให้สงบสุขแล้วล่ะ แน่นอนค่ะที่รัก และแคทวูแมนจะช่วยเธอเอง ฉันคืนเงินให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ อย่าขยับ นี่คือการปล้น ส่งเงินมาให้หมด เดี๋ยวนี้เลย อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลยค่ะ นี่ก็ด้วยสไปเดอร์แมนร้านค้ากำลังถูกปล้นโถเอ้ยทำไมผู้ชายถึงไม่เคยเช็คข้อความนะและเพราะอย่างนั้นเลยกลายเป็นว่าเมืองไม่มีขโมยหรือว่าโจรผู้ร้ายฉันรู้ว่าเธอหมายความว่ายังไงผู้ชายก็เหมือนเด็กน้อยนั่นแหละ โอ้ เราซักจะคุยกันนานเกินไปแล้ว ฉันจะต้องไปแล้วล่ะไปเลยไปเลยอย่าลืมเอาเงินไปด้วยล่ะขอให้โชคดีนะอือฮึขอบคุณ กระผมมาช่วยแล้วครับว่าแต่ต้องช่วยใครก่อนล่ะแคทวูแมนได้แผ่นนี้ไปก่อนซะแล้วขอบคุณครับผมขอลูกอมหน่อยนะไปสักทีสิพ่อคุณโอ้ยซูเปอร์ฮีโร่อะไรเนี่ยเร็วเข้าสไปดี้เข้ามาใกล้แล้ว อาฮ่าสวายไล่ฉันจับแกได้แล้วสไปเดอร์แมนแกจะต้องโดนเล่นงานให้สาสม ลุยเลยพรรคพวก ว้าย โอ้โอ้นั่นอะไรนะที่ไหนว้า ตาแกแล้วไปพักผ่อนก่อนเถอะไปส่วนฉันจะไปจัดการแคทวูแมน หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ยายแมงมุมของฉันจะรั้งแกเอาไว้โอ้แย่แล้วสิเขาจับฉันเอาไว้โถโถโถติดกับดักของฉันแล้วสินะเจ้าแมวเหมียวไหนขอดูหน่อยซิว่าหลังหน้ากากนี้เป็นใครกันแน่แมรี่เจนเธอนั่นเองที่รักเธอมีความคิดสร้างสรรค์สุดๆอ่ะฮะมันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดกันหรอกนะ คุณชอบวิดีโอของเราไหมเอ่ยคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้ได้เลยนะว่าคุณอยากจะเป็นแฟนกับซูเปอร์ฮีโร่คนไหนเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอฮีโร่เรื่องใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ